กลับมาอีกครั้งค่ะกับ Songkran Festival ใน Twin Planet Metaverse ของเรานะคะ ตอนนี้แอดมินเนี่ยจะพามาดูนะคะ ช่วงเวลาของ BonusTime ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครสามารถฉีดน้ำโดนศิลปินดาราของเรานะคะ ซึ่งก็คือเนยแจมและก็พริกเลตนะคะ รับคะแนนไปเลย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แต้มกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าใครฉีดน้ำโดนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็จะได้ สามสิบ แต้มเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยว่ามันจะเดือดสักแค่ไหน ในระหว่างที่เรายังไม่เจอเนยแจมแล้วก็พริกเกล็ดเนี่ยเราก็ฉีดคนอื่นไปก่อนได้เลยนะ คือคนเยอะมากฉีดมันมากในช่วงเวลานี้ค่ะ รีบทำคะแนนเลยตอนนี้แอดได้ สามร้อยแปดสิบ แล้วค่ะ นี่นี่นี่เอาไว้โดนลุมโดนลุม นี่นี่นี่พิกเลตพิกเลตมาแล้วค่ะ รีบฉีดเลยนี่ได้ไปเลยเป็นไง ห้าร้อยสิบ คะแนนแล้ว ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลยค่ะ อย่าหยุดนะ แล้วก็พยายามหลบคนอื่นด้วยนะคะ นี่เดือดมากๆ เอ้าโดนลุม เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง นั่นเนยหรือเนยหรือแจม เนยหรือแจม สังเกตได้เลยคนที่เป็นศิลปินดาราเนี่ย skin เขาจะโอโมโอโมหน่อย แล้วเขาก็จะมีเอ่อแสงวับวับที่พื้นนะคะ เป็นรูปดาว แสดงให้เห็นถึงความพิเศษ นี่ไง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  รีบเลย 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 อุ๊ยอุ๊ยโดนลุม โดนลุม นี่เลยค่ะ เราต้องฉีด ฉีดจนกว่าเขาจะหายไปนะคะ นี่พริกเลตมาอีกแล้วพริกเลตมาอีกแล้ว ฉีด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 ได้ไหม ได้อีก อืแปดร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ เอานี่ใคร นี่ใคร เนยเนยนั่น ได้แล้ว เก้าร้อยเก้าสิบแล้วค่ะ เดือดมากๆ ทำคะแนนได้ไวมากๆเลยนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่จะทำคะแนนแบบว่าด่วนๆเนี่ยเข้ามาที่ช่วงนี้เลย ช่วงเวลาโบนัสของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ เวลาด้วยกันก็คือ เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้า ต่อมาก็คือเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งค่ะ และอีกครั้งก็คือ หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่ม ครั้งสุดท้ายก็คือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งค่ะ รีบเข้ามาทำคะแนนกันได้เลยนะคะ นี่นี่โดนโดน หนึ่งพันสองร้อย แล้ว สุดยอดไปเลย ไป ไปกันต่อ คือเดือดมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ อย่าหยุด อย่าหยุดยิงเลย เป็นช่วงเวลาทำคะแนนที่ดีที่สุดค่ะ นี่นี่นี่แจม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 อ่าโดนสะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้วค่ะ และที่เราต้องรีบทำคะแนนนะคะ ก็เพราะว่าถึงหัวใจเราจะยังไม่หมดเนี่ย แต่ว่าทุกคนมีเวลาเพียง สาม นาทีต่อหนึ่งเกมเท่านั้นนะคะ ในการยิงทำคะแนนค่ะ ต้องรีบเลย แต่ว่าถ้าเราตายก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถเริ่มใหม่ได้นะคะ นี่ อื้อหือชุลมุนชุลมุน นี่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 เนี่ย แล้วทุกคนน่ะก็จะพยายามต้องแย่งชิงกันในการยิงเนยแจม อ้า เป็นไงกันบ้างสนุกใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมรีบเข้ามาทำคะแนนกันนะ